กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Dynamite วันที่ 13 ธันวาคมปี 2023 นะครับ วันนี้ในเรื่องราวที่น่าสนใจใน Dynamite ก็จะมีเรื่องราวของ Continental Classic Tournament ครับ เรื่องราวของซามูโจที่ออกมาหาคนร้ายที่ลอบทำร้าย MJF เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เรื่องราวของ Golden Jet ที่ออกมาท้าชิงแชมป์แท็กทีมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยซามูโจบอกว่า ฉันมาที่นี่คืนนี้เพื่อหาคำตอบ ฉันเคยบอกว่าฉันจะปกป้อง MJF จนกว่าฉันจะกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ แต่สัปดาห์ที่แล้วฉันกลายเป็นคนโกหก ฉันออกมาที่นี่และเห็นเดวิลทำร้าย MJF ซึ่งมันอาจทำให้ฉันพลาดโอกาสในการชิงแชมป์ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันไปดูในที่ที่ MJF โดนกระทืบ ฉันเห็นกระป๋องเบียร์บางยี่ห้อ และเห็นรอยเท้าของพวกคาวบอย ฉันเดินไปรอบๆหาเบาะแสไปเรื่อย จนกระทั่งฉันเจอบางอย่างที่แฮงแมนทิ้งเอาไว้ แฮงแมนเพจเปิดตัวออกมานะครับ แฮงแมนบอกว่าโจ ถ้านายมีอะไรอยากจะพูด ฉันคิดว่านายจะพูดแบบลูกผู้ชายซะอีก ถ้านายคิดว่าฉันทำอะไรแบบนั้น นายคิดผิด เพราะว่าฉันไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของพวกนายเลย ซามูโจบอกว่านายอาจจะไม่ได้แคร์ แต่การที่นายออกมาที่นี่เนี่ยมันทำให้ฉันอยากกระทืบนาย แฮงแมนบอกว่าถ้านายอยากทำอะไรแบบนั้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โรดิกสตองเปิดตัวออกมานะครับ โรดิกสตองบอกว่า ซามัว นายโชคดีนะที่รอดมาได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นายลองคิดดูนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เจไวเขาได้ชิงแชมป์เขาก็โดนทำร้าย เดียเคลมจับคู่แท็กทีมกับแม็กซ์ พวกเขาก็โดนลอบทำร้าย แต่ MJF ไม่เคยโดนทำร้ายเลย จนกระทั่งนายเข้ามา แต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเขาโดนทำร้ายจริงๆ คิดดูให้ดีสิโจ มันคือแม็กซ์เองนั่นแหละ แม็กซ์คือเดวิล แฮงแมนเข้ามาต่อยโรดิกสตองที่เข้ามาขัดจังหวะนะครับ เราก็เริ่มคู่แรกครับ คู่แรกแฮงแมนเพจเจอกับโรดิกสตอง ตัวแมตช์โอเคนะครับ การอัดกันเนี่ยค่อนข้างมันสะใจดี ท่าต่างๆที่ใช้ก็ออกมารุนแรงใช้ได้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของแมตช์ก็คือการสวนกลับกันไปมาแทบจะตลอดเวลา ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ เราคาดเดาไม่ได้เลยนะครับว่าจังหวะไหนจะเป็นจังหวะสวนกลับหรือว่าใส่ท่าได้ ทุกครั้งที่เดินเข้าหาอีกฝ่ายเนี่ยมันอาจจะมีการสวนกลับหรือไม่ก็ได้ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีอะไรให้ดูอยู่ตลอด ตอนจบแฮงแมนใส่ Deadeye กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับ Continental Classic Tournament Brody King เจอกับ Andrade El Idolo ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงปล้ำหนักเรียกความสะใจได้ดี แต่ว่าตัวแมตช์มันไม่ได้มีจังหวะอะไรที่น่าสนุกสักเท่าไหร่ครับ แถมตัวแมตช์มันก็ค่อนข้างช้ามากๆ คือกว่าจะใส่กันได้แต่ละท่าเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานเอาเรื่อง ตอนจบ Andrade El Idolo เนี่ยใส่ DDT กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ kenny omega แล้วก็คริสเจริโก้เปิดตัวออกมานะครับ เจริโก้บอกว่า พวกเรามาที่นี่เนี่ยเพราะว่าบิ๊กบิลกับริกกี้พวกมันลอบทำร้ายพวกเรา มันทำให้ฉันเนี่ยต้องพักไปถึง 3 สัปดาห์ แถมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันยังมาลอบทำร้ายเคนนี่หลังจากที่เขาสู้อย่างสุดมันกับอีธานเพจอีก เพราะฉะนั้นเสนอหน้าออกมาได้แล้ว ริกกี้สตาร์กับบิ๊กบิลเปิดตัวออกมานะครับ ริกกี้บอกว่า พวกนายคิดถึงฉันไหม ฉันว่านายพูดผิดไปหน่อยนะคริส เอาจริงๆเนี่ยฉันไม่ได้อยากมีปัญหากับเคนนี่ เพราะว่านายเนี่ยทำให้เกิด aew ขึ้นมา ฉันอยากจะขอบคุณนายจริงๆ แต่คริส นายไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เคนนี่นายจะไว้ใจคนแบบนี้ได้จริงๆหรอวะ ดูที่มันทำกับ Inner Circle ดิ ดูที่มันทำกับ JAS ดิ ทุกอย่างที่ผ่านมามันเป็นยังไง kenny omega บอกว่า พวกนายสงสัยว่าฉันไว้ใจคริสได้ยังไงอะเหรอ คริส นายรู้อยู่แล้วว่าฉันเนี่ยไม่ได้ไว้ใจนาย แต่ลองมองย้อนกลับไปสิ เหมือนกับ The Firm ที่นายเคยอยู่ เอาจริงๆ ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเคยมีตัวตน พวกนายเดินตาม MJF อยู่แป๊บหนึ่งมั้ง เหมือนตดสักปูดหนึ่งอะ ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเราเนี่ยมีความสามารถมากพอ เพราะงั้นเราจะท้าชิงแชมป์จากพวกนายใน World End Golden Jet จะเอาเข็มขัดเส้นนั้นมาไว้ที่พวกเรา ริกกี้สตาร์กบอกว่า เอาละฉันเข้าใจแล้วว่านายเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ได้เลยฉันรับคำท้า แต่อย่าลืมนะคริส ฉันเคยเอาชนะนายมาแล้ว 2 ครั้งด้วยซ้ำ และพวกเราคือแท็กทีมที่ดีที่สุด เพราะว่าพวกเราคือแชมป์แท็กทีมในขณะนี้ ทั้งที่พวกเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีชื่อทีมด้วยซ้ำ พวกเราไม่สนหรอกว่าพวกนายจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นใน World End พวกเราจะเป็นคนจัดการพวกนาย ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับริโฮเจอกับรูบี้โซโฮ ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีความหนักหน่วงเท่าไหร่ คือมันดูมีการพยายามใส่ท่าแหละ ทุกคนมีการพยายามสร้าง spot ของริโฮอยู่พอสมควร ก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยยังดูมีความน่าสนใจอยู่บ้างนะครับ ตอนจบริโฮใส่เข่าคู่กดนับ3เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ Continental Classic Tournament Rush เจอกับ Jay Lethal ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับ ด้วยความดุดันความเร็วการแลกท่ากันไปมาเนี่ยทำได้ค่อนข้างสนุกเลย แต่ด้วยความหนักของการโจมตีแบบปกติเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ท่าต่างๆของ Jay Lethal ดูความแรง drop ลงไปพอสมควรนะครับ แถมตอนจบของแมตช์เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายไปนิดนึง ตอนจบรูชใส่ Sleeper Hold เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 5 นะครับ Continental Classic Tournament Jay White เจอกับ Mark Briscoe ตัวแมตช์โอเคนะครับ ด้วยความบ้าคลั่งของมาร์คบิสโก้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวแมตช์ออกมาสนุกสนานเร้าใจ มีจังหวะสวนกลับกันอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดุเดือดขนาดนั้นนะครับ เจไวท์เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะโดนกระทืบตลอดทั้งแมตช์เลย แล้วก็มาสวนกลับตอนสุดท้ายนิดหน่อย ตอนจบนะครับเจไวท์เนี่ยใส่Blade Runner กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับ Continental Classic Tournament Swerve Strickland เจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ ตัวแมตช์ก็โอเคดีนะครับ คือตัวแมตช์เนี่ยเป็นการยำยาวๆของจอห์นม็อกซ์ลีย์เลยทุกคน เรียกได้ว่าแทบจะเป็นการเล่นงานฝ่ายเดียวแบบยาวๆตลอดทั้งแมตช์นะครับสเวิร์ฟเนี่ยได้โต้กลับบ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าลุ้นสักเท่าไหร่สเวิร์ฟเพิ่งจะมาได้เปรียบในช่วงท้ายๆเท่านั้นจริงๆนะครับ แบบว่าใส่ทุกอย่างจนหมดในเวลารวดเร็ว แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะจอห์นม็อกซ์ลีย์ได้อยู่ดี ตอนจบนะครับจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์ในสัปดาห์นี้นะครับไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรใหม่แล้วก็น่าสนใจสักเท่าไหร่ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับแฮงแมนเจอกับโรดิกสตองแฮงแมนเอาชนะไปได้ คู่ที่2 Continental Classic Tournament นะครับบอดี้คิงเจอกับอันดาเดเอลอิโดโรอันดาเดเอลอิโดโรเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับรีโฮเจอกับรูบี้โซโฮรีโฮเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4ครับลุชเจอกับเจริเทลลุชเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5ครับ Continental Classic Tournament เจไวเจอกับมาร์คบิสโกเจไวสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่6 Continental Classic Tournament โซสติกแลนด์เจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์จอห์นม็อกซ์ลีย์สามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์นะครับถือว่าโอเคเลย คือการปล้ำ Continental Classic Tournament เนี่ยมันไม่ได้ซ้ำซากแบบตอนแรกๆ ทุกคน ทุกคนได้ปล้ำในสไตล์ของตัวเองครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็สนุกสนานตามรูปแบบของมัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือการเริ่มแมตช์อย่างรวดเร็วครับทุกคน คือมาถึงก็ใส่ท่าใหญ่ใส่ท่าใหญ่ใส่ท่าใหญ่ แล้วก็ช่วงกลางเนี่ยก็จะนิ่งๆ แล้วก็มาบิวกันอีกรอบหนึ่งในช่วงท้ายนะครับ แต่ว่าด้วยความหนักหน่วงตามสไตล์เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์มีความสนุกสนานอยู่เรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับผม ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องฮะ อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มี point อะไรใหม่ที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ สัปดาห์นี้ก็มีแค่แฮงแมนออกมาปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เป็น devil ไม่ได้เป็นคนลอบทำร้ายคนอื่น แล้วก็แชมป์แท็กทีมออกมาด่ากันแบบงงๆ คือเหมือนกับพยายามบิวแต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าใจ point ว่ามันมีเนื้อเรื่องหลักหรือว่ามันมีอะไรที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องออกมาเถียงกันอะนึกออกไหมไม่ได้มีการท้าทายกันอย่างสนุกสนานสักเท่าไหร่ แล้วเราก็รู้สึกว่า kenny omega กับคริสเจริโก้แม่งพูดไม่เข้ากันอะ kenny omega ก็พูดตามสไตล์อินดี้กูนึกจะพูดอะไรก็พูดนะครับเจริโก้ก็จะมีความเป็นแบบซูเปอร์สตาร์วิธีการพูดของเขาก็จะค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะขอพูดถึงภาพรวมของโชว์ก็แล้วกันว่าผมรู้สึกยังไงกับโชว์ในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างตกใจกับสัปดาห์นี้นะครับที่รายการ 2 ชั่วโมงเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเนื้อเรื่องเลยทุกคน คือแน่นอนว่ามันสนุกไปมันปล้ำสนุกทัวร์นาเมนต์แม่งที่มันพยายามบิวกันออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ประเด็นจริงๆก็คือ มึงจะไม่เดินเนื้อเรื่องกันสักหน่อยเหรอวะ มันไม่มีอะไรใหม่หรือว่าไม่มีอะไรอัปเดตเลยนะครับเราเข้าใจว่า aew เนี่ยมีการพยายามยืดเนื้อเรื่องออกไปหลายๆสัปดาห์เพราะว่าศึกใหญ่ของพวกเขาเนี่ยกินเวลาประมาณแบบ 2-3 เดือนจะมีศึกใหญ่สักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแต่ประเด็นก็คือ มันยืดเกินไปหน่อย ตอนนี้คือเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้รับการสนใจเลยนะครับทุกอย่างถูกบิวไปที่ Continental Classic Tournament การชิงแชมป์ Triple Crown อะไรพวกนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากดู aew สักเท่าไหร่ เพราะว่าถึงแม้แมตช์มันจะสนุกอะแต่มันก็เจอแล้วก็จบนึกออกไหมไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไร ไม่ได้มีอะไรให้เราติดตาม ไม่ได้ให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย แม่งมีอะไรสัปดาห์หน้าต้องดู MJF จะเป็นยังไง ใครกระทืบ MJF อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามีแมตช์ล้วนๆเลย แล้วเนื้อเรื่องหลักอย่าง MJF ที่เป็นเนื้อเรื่องของแชมป์โลกเนี่ย ก็มีแค่ซามูโจออกมาเถียงกับแฮงแมนนิดๆหน่อยๆ เพื่อ ให้แฮงแมนปล้ำเป็นคู่แรก เนื้อออกไหมครับ คือมันไม่ได้มีอะไรแบบโอ้โหนู่นนี่นั่น แล้วซามูโจก็ลงเวทีไปแบบงงๆอ่ะ มันไม่ได้มีการแบบโอ้ต่อยหน้ากัน มีหลักฐานนู่นนี่นั่น มันแค่ออกมาพูดลอยๆ แล้วก็เราก็จบไปนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าเสียดาย เรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย aew เป็นแบบนี้หมดเลยอะทุกคน ซึ่งมันค่อนข้างน่าเสียดายนะ คือมันไม่ใช่แค่ Dynamite นะเว้ย มัน Rampage ก็เป็นแบบนี้ Collision ก็เป็นแบบนี้นะครับ คือ ไม่ได้เดินเนื้อเรื่องอะแม่งมีแต่แมตช์ แล้ว เราก็รู้สึกว่า ถ้าจะให้ความสำคัญขนาดนี้ทำไมมึงไม่จัดโชว์แยกไปเลยวะ นึกออกไหม หรือไม่ก็แบบ เอาหนึ่งศึกอะเอาไอ้ทัวร์เฮี้ยนี่ไปลง เอาทัวร์นาเมนต์เฮี้ยนี่ไปลง นึกออกไหมคือไดนาไมต์ก็ปล้ำกันไปปกติหาเนื้อเรื่องเข้าไป ถ้ามึงไม่สามารถบริหารค่ายทั้ง 3 ค่าย หรือว่าทั้ง 3 แบรนด์ให้มันดีอ่ะก็เอา 1 แบรนด์เป็นเนื้อเรื่องหลัก Rampage เป็นเนื้อเรื่อง sub แล้ว Collision เป็นทัวร์นาเมนต์ก็ยังยืดออกไปได้นึกออกไหมแต่อันนี้ก็คือแบบทั้ง 3 ศึกแม่งมีทัวร์นาเมนต์หมดเลย แล้วก็ ไม่ได้เดินเนื้อเรื่องอะไรสักอย่าง เราก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้คือมวยปล้ำของ aew ณตอนนี้นะครับณตั้งแต่เกิดทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมาเนี่ยแม่งเหมือนกับเราดูทัวร์นาเมนต์เฉยๆเราไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ไม่ได้มีแมตช์ หรือว่าการทะเลาะวิวาทกันที่น่าสนใจ ไม่ได้มีใครมี character ที่โดดเด่นด้วยซ้ำนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าเสียดายอะที่แบบ 1 สัปดาห์คุณมีรายการ 5 ชั่วโมง แต่ว่าไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเลย นอกจากแมตช์นะครับ คือแมตช์มันสนุกไหมมันก็สนุกแหละ แต่ว่ากูก็ต้องการเนื้อเรื่องไง คือมวยปล้ำมันก็ต้องมีเนื้อเรื่องไง จะเอาคนออกมาซัดกันซัดกันซัดกันแล้วก็แยกย้าย มันก็ไม่ได้ปะวะ เราไม่ได้ดู เราไม่ได้ต้องการแค่แมตช์อย่างเดียวอะเราต้องการอารมณ์ร่วม เราต้องการเนื้อเรื่องที่น่าสนใจในการทำมวยปล้ำด้วย นะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็น่าเสียดาย ซึ่งมันเป็นตั้งแต่ Collision สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้ไดนาไมต์หนักเข้าไปอีก แล้วผมไม่รู้ว่า Collision อันถัดมาที่ผมกำลังจะดูเนี่ย มันจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Dynamite นะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ